สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษากับครูเก๋ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกไปกับวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรามีวิทยากรคนพิเศษมาให้ความรู้กับนักเรียนด้วยนะคะ
สวัสดีทุกคน ผมชื่อบลูมี่ ครับ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ อย่าเพิ่งดูแค่เสื้อกราวแล้วคิดว่าผมจริงจังเกินไปนะ เพราะหน้าที่ของผมก็คือ มาช่วยไขข้อข้องใจ และชวนทุกคนสนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อ ถ้ามีคำถามในห้องเรียนนี้ บลูมี่พร้อมลุยไปกับพวกคุณเสมอครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วมาเปิดโลกวิทย์ให้สนุกสุดมันไปกับผมเลยครับ
สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งโครงงานวิทยาศาสตร์นักเรียนจะต้องมาเริ่มทำความรู้จักกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งคือวิธีการและขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ดำเนินการค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์จากธรรมชาติได้อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สาม จิตวิทยาศาสตร์ รายละเอียดดรบลูมี่จะเป็นผู้อธิบายให้เด็กๆฟังอย่างละเอียดเลยค่ะ
วิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การกำหนดปัญหา สอง การตั้งสมมติฐาน สาม การตรวจสอบสมมติฐาน สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ห้า การสรุปผลการทดลองสำหรับการกำหนดปัญหาเกิดจากการสังเกตโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าตาดูหูฟังลิ้นรับรสจมูกได้กลิ่นมือสัมผัสประกอบกับความช่างคิดช่างสงสัยเพื่อค้นหาข้อมูลและบันทึกข้อมูลที่ได้อย่างเป็นระบบนั่นเองครับ ต่อไปคือการตั้งสมมติฐานเป็นการคิดหาคำตอบล่วงหน้าก่อนเริ่มลงมือทำการทดลอง โดยอาศัยการสังเกตความรู้และประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานสมมติฐานที่คิดไว้มักเป็นข้อความที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามการตั้งสมมติฐานที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ เป็นสมมติฐานที่เข้าใจง่ายมักนิยมใช้วลีว่าถ้าดังนั้น เป็นสมมติฐานที่แนะแนวทางที่จะตรวจสอบหาคำตอบได้ เป็นสมมติฐานที่ตรวจสอบได้โดยการทดลอง เป็นสมมติฐานที่สอดคล้องและอยู่ในขอบเขตข้อเท็จจริงที่ได้จากการสังเกต และมีความสัมพันธ์กับปัญหาที่ตั้งไว้ สาม การตรวจสอบสมมติฐานเป็นการดำเนินการตรวจสอบสมมติฐานที่ตั้งไว้ โดยอาศัยการสังเกตและการรวบรวมข้อมูลทั้งจากการสำรวจการทดลอง หรือวิธีการอื่นๆประกอบด้วย สาม กระบวนการดังนี้ หนึ่ง การออกแบบการทดลองคือการวางแผนก่อนที่จะลงมือทำการทดลอง โดยต้องสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้เสมอและต้องควบคุมปัจจัยหรือตัวแปรต่างๆที่มีผลต่อการทดลอง ซึ่งตัวแปรแบ่งออกได้เป็น สาม ชนิด ดังนี้ หนึ่ง ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ Independent variable ตัวแปรที่ต้องการศึกษาหรือ เป็นสาเหตุของสิ่งที่ต้องการ ตรวจสอบ สอง ตัวแปรตาม Dependent variable ตัวแปรที่เป็นผลซึ่งเกิดจากตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ สาม ตัวแปรควบคุม Controlled variable ตัวแปรอื่น ๆ ที่อาจมีผลต่อการทดลอง แต่ไม่ต้องการศึกษาผลของตัวแปรเหล่านี้ จึงต้องควบคุมให้คงที่ ตัวอย่างการทดลองว่าชนิดของดินมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นมะม่วงหรือไม่ ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระคือดินแต่ละชนิด ตัวแปรตามคืออัตราการเจริญเติบโตของต้นมะม่วง ตัวแปรควบคุมคือน้ำ ปุ๋ย แสง สอง การปฏิบัติการทดลองเป็นการลงมือปฏิบัติการทดลองจริง โดยทำตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้และควรทำการทดลองซ้ำหลาย ๆ ครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าผลที่ได้มีความถูกต้อง สาม การบันทึกผลการทดลองเป็นการจดบันทึกผลที่ได้จากการทดลอง ซึ่งข้อมูลที่ได้นี้จะใช้เพื่อยืนยันว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้ถูกต้อง หรือไม่บางครั้งข้อมูลอาจได้มาจากการสร้างข้อเท็จจริงเอกสารการสังเกตปรากฏการณ์หรือการซักถามผู้รู้แล้วนำข้อมูลที่ได้มาแปลผลและลงข้อสรุปในขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป ต่อไปคือการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตศึกษาค้นคว้าทดลอง หรือการรวบรวมข้อมูลและข้อเท็จจริงมาวิเคราะห์ผล ข้อสุดท้ายคือการสรุปผลการทดลองเกิดจากการนำเอาข้อมูลหรือข้อเท็จจริง ที่ได้จากการทดลองมาวิเคราะห์ผลและหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลนั่นเองครับ ต่อไปหัวข้อทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ครูเก๋จะเป็นผู้อธิบายต่อนะครับ
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หมายถึงคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาหรือปฏิบัติงานต่างๆ ประกอบด้วยทักษะทั้งหมด สิบสี่ ทักษะแบ่งเป็น ทักษะพื้นฐาน แปด ทักษะ ทักษะขั้นสูง หก ทักษะ หนึ่ง ทักษะการสังเกต observation เป็นวิธีการหาข้อมูลโดยตรงจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าได้แก่การดูการดมการฟังการชิมและการสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างร่วมกันและอาจใช้เครื่องมือช่วยในการสังเกตด้วยโดยไม่ใส่ความเห็นหรือประสบการณ์เดิมของผู้สังเกตลงไปข้อมูลที่ได้จากการสังเกตจัดเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการสังเกต เช่น บรรยายสมบัติของสารได้ โดยการใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างร่วมกัน สอง ทักษะการวัด measurement เป็นการเลือกและการใช้เครื่องมือต่างๆทำการวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆออกมาเป็นตัวเลขที่แน่นอนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม รวมทั้งบอกหรือระบุหน่วยของตัวเลขที่ทำการวัดได้อย่างถูกต้อง สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการวัด เช่น เลือกเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณสารและบอกหน่วยของสารได้อย่างเหมาะสมเช่นใช้ปิเปตและขวดวัดปริมาตรในการเตรียมสารละลายเจือจางจากสารละลายเข้มข้น บอกความหมายของเลขในสำคัญได้ สาม ทักษะการจำแนกประเภท Classification เป็นการจำแนกหรือการจัดจำพวกวัตถุหรือเหตุการณ์ออกเป็นประเภทต่างๆ โดยมีเกณฑ์ในการจำแนกหรือการจัดจำพวกวัตถุ ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้อาจพิจารณาจากลักษณะที่เหมือนกันแตกต่างกันหรือสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการสังเกต เช่น เรียงลำดับหรือแบ่งพวกสิ่งต่างๆจากเกณฑ์ที่ผู้อื่นกำหนดให้ได้ เรียงลำดับหรือแบ่งพวกสิ่งต่างๆโดยใช้เกณฑ์ที่ตนเองกำหนดได้ บออกเกณฑ์ที่ผู้อื่นใช้เรียงลำดับหรือแบ่งพวกได้ สี่ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา Space Space Relationships and Space Time Relationships Space ของวัตถุหมายถึงที่ว่างที่วัตถุนั้นครองอยู่ซึ่งมีรูปร่างลักษณะเช่นเดียวกับวัตถุนั้น โดยทั่วไป space ของวัตถุจะมีสามมิติคือความกว้างความยาวและความสูง ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ของวัตถุได้แก่ความสัมพันธ์ระหว่างรูปสองมิติกับรูปทรงสามมิติและความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุหนึ่งกับวัตถุอีกชนิดหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่าง space ของวัตถุกับเวลาคือการหาความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลาหรือความสัมพันธ์ระหว่าง space ของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลา สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ของวัตถุ เช่น ระบุรูปทรงสามมิติที่เห็นเนื่องจากการหมุนรูปสองมิติได้ เมื่อเห็นวัตถุรูปทรงสามมิติสามารถบอกเงาสองมิติที่จะเกิดขึ้นได้ สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space ของวัตถุกับเวลา เช่น บอกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของที่อยู่หน้ากระจกและภาพที่ปรากฏในกระจกว่าเป็นซ้ายหรือขวาของกันและกันได้ บอกความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงขนาดหรือปริมาณของสิ่งต่างๆกับเวลาได้เช่นปริมาณสารที่เปลี่ยนไปกับเวลาในการดำเนินปฏิกิริยา ห้า ทักษะการคำนวณ Using number เป็นการนับจำนวนของวัตถุและการนำตัวเลขที่แสดงจำนวนที่นับได้มาคิดคำนวณโดยการบวกลบคูณหารหาค่าเฉลี่ยหรืออื่นๆ สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการคำนวณ เช่น หาผลลัพธ์ของการบวกและการลบปริมาณที่ได้จากการวัดได้อย่างถูกต้อง หาผลลัพธ์ของการคูณและการหารปริมาณที่ได้จากการวัดได้อย่างถูกต้อง หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรจากข้อมูลโดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องการแปรผันการสร้างสมการมาสร้างเป็นสูตรได้ หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล Organizing Data and Communication เป็นการนำข้อมูลที่ได้รับจากการสังเกตการวัดการทดลองและจากแหล่งอื่น หาหา มาจัดกระทำใหม่โดยการหาความถี่เรียงลำดับจัดแยกประเภท หรือคำนวณหาค่าใหม่ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายของข้อมูลที่นำเสนอได้ตรงกัน และง่ายต่อการทำความเข้าใจ โดยการนำเสนอในรูปของตารางแผนภูมิแผนภาพกราฟสมการ หรือการเขียนบรรยาย สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเช่นเลือกรูปแบบการนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม บอกเหตุผลในการเลือกรูปแบบที่จะใช้ในการนำเสนอข้อมูลได้ เปลี่ยนแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบใหม่ที่เข้าใจดีขึ้น บรรยายลักษณะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยข้อความที่เหมาะสมกระทัดรัดและสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจได้ เจ็ด ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล Inferring เป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการสัมผัสสิ่งของหรือเหตุการณ์ให้ได้ข้อมูลอย่างหนึ่งแล้วเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลนั้นอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้เดิมประสบการณ์เดิมหรือเหตุผลต่างๆมาช่วย สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล เช่น อธิบายหรือสรุปโดยเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลโดยใช้ความรู้หรือประสบการณ์เดิมมาช่วยได้ แปด ทักษะการพยากรณ์ Prediction เป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลอง โดยอาศัยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆหลักการกฎหรือทฤษฎีที่มีอยู่แล้วในเรื่องนั้นๆมาช่วยในการสรุปเช่นการพยากรณ์ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเลขได้แก่ข้อมูลที่เป็นตารางหรือกราฟซึ่งทำได้สองแบบคือการพยากรณ์ภายในขอบเขตของข้อมูลและการพยากรณ์ภายนอกขอบเขตของข้อมูล สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการพยากรณ์ เช่น ทำนายผลที่จะเกิดขึ้นจากข้อมูลที่เป็นหลักการกฎหรือทฤษฎีที่มีอยู่ได้ ทำนายผลที่จะเกิดขึ้นภายในขอบเขตข้อมูลเชิงปริมาณที่มีอยู่ได้ ทำนายผลที่จะเกิดขึ้นภายนอกขอบเขตของข้อมูลเชิงปริมาณที่มีอยู่ได้
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน Formulating Hypothesis เป็นการคิดหาคำตอบล่วงหน้าก่อนจะทำการทดลอง โดยอาศัยการสังเกตความรู้และประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐาน คำตอบที่คิดหาล่วงหน้านี้ยังไม่เป็นหลักการ กฎหรือทฤษฎีมาก่อน สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการตั้งสมมติฐานเช่น หาคำตอบล่วงหน้าก่อนการทดลอง โดยอาศัยการสังเกตความรู้และประสบการณ์เดิมได้ สร้างหรือแสดงให้เห็นวิธีที่จะทดสอบสมมติฐานได้ แยกแยะการสังเกตที่สนับสนุนสมมติฐานและไม่สนับสนุนสมมติฐานออกจากกันได้ สอง ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ Defining operationally เป็นการกำหนดความหมายและขอบเขตของคำต่างๆที่อยู่ในสมมติฐานที่ต้องการทดลองให้เกิดความเข้าใจตรงกันและสามารถสังเกตได้หรือวัดได้โดยให้คำตอบเกี่ยวกับการทดลองและบอกวิธีวัดตัวแปรที่เกี่ยวกับการทดลองนั้น สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ เช่น กำหนดความหมายและขอบเขตของคำหรือตัวแปรต่างๆ ให้สามารถทดสอบหรือวัดได้ แยกนิยามเชิงปฏิบัติการออกจากนิยามที่ไม่ใช่นิยามเชิงปฏิบัติการได้ บ่งชี้ตัวแปรหรือคำที่ต้องการใช้ในการให้นิยามเชิงปฏิบัติการได้ สาม ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร Identifying and Controlling Variables เป็นการบ่งชี้และกำหนดลักษณะตัวแปรใด ๆ ให้เป็นตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระตัวแปรโดโดให้เป็นตัวแปรตาม และตัวแปรใด ๆ ให้เป็นตัวแปรควบคุมสมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร เช่น บ่งชี้ตัวแปรต่างๆ ซึ่งอาจจะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมสมบัติทางกายภาพหรือชีวภาพของระบบได้ บ่งชี้ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมได้ สร้างวิธีการทดสอบเพื่อหาผลที่เกิดจากตัวแปรต้นหนึ่งตัวหรือหลายตัวได้ บ่งชี้ได้ว่าตัวแปรใดที่ไม่ได้รับการควบคุมให้คงที่ในการทดลองถึงแม้ว่าตัวแปรเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในแบบเดียวกันในทุกกรณี บอกได้ว่าสภาพการอย่างไรที่ทำให้ตัวแปรมีค่าคงที่และสภาพการอย่างไรที่ทำให้ค่าตัวแปรไม่คงที่ สี่ ทักษะการทดลอง Experimenting เป็นกระบวนการปฏิบัติการเพื่อทดสอบสมมติฐานที่ตั้งขึ้นในการทดลอง ซึ่งประกอบด้วย สาม ขั้นตอนคือการออกแบบการทดลองการปฏิบัติการทดลอง และการบันทึกผลการทดลอง สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการทดลอง เช่น กำหนดวิธีการทดลองได้อย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสมมติฐานโดยคำนึงถึงตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระตัวแปรตามและตัวแปรควบคุม ระบุวัสดุอุปกรณ์และหรือสารเคมีที่จะต้องใช้ในการทดลองได้ ปฏิบัติการทดลองและใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องคล่องแคล่วและปลอดภัย บันทึกผลการทดลองได้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องวัดหรือสังเกต ห้า ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป Interpreting Data and Making การตีความหมายข้อมูลเป็นการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะข้อมูลที่มีอยู่ในบางครั้งอาจต้องใช้ทักษะอื่นๆร่วมด้วยเช่นทักษะการสังเกตทักษะการคำนวณ การลงข้อสรุปหมายถึงการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดโดยสามารถทำได้สองระดับ ดังนี้ หนึ่ง การสรุปในระดับแคบคือการสรุปให้อยู่เฉพาะกลุ่มตัวอย่างหรือสิ่งที่นำมาศึกษา สอง การสรุปในระดับกว้างคือการสรุปที่ออกนอกขอบเขตของกลุ่มตัวอย่างแต่เป็นการขยายกว้างไปสู่ประชากรหรือกลุ่มใหญ่ซึ่งข้อสรุปแบบนี้มีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าแบบแรก สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป เช่น แปลความหมายหรือบรรยายลักษณะของข้อมูลที่มีอยู่ได้ อธิบายความหมายของข้อมูลที่จัดไว้ในรูปแบบต่างๆ ได้ บอกความสัมพันธ์ของข้อมูลหรือตัวแปรที่มีอยู่ได้ หก ทักษะการสร้างแบบจำลอง Scientific Modeling เป็นการสร้างและใช้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบจำลองสถานการณ์และอธิบายปรากฏการณ์ที่เราศึกษาหรือสนใจรวมถึงนำเสนอแบบจำลองและแนวคิดให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายเช่นรูปภาพกราฟแผนผังภาพเคลื่อนไหวสิ่งของวัสดุสิ่งประดิษฐ์ หุ่นยนต์ สมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการสร้างแบบจำลอง เช่น นำข้อมูลจากการศึกษามาสร้างแบบจำลองได้อย่างถูกต้อง นำเสนอแบบจำลองให้ผู้อื่นเข้าใจได้
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ประเภทที่สาม จิตวิทยาศาสตร์ มีความหมายว่าคุณลักษณะหรือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาหาความรู้ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยคุณสมบัติของบุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์ คือ มีเหตุผล มีความอยากรู้อยากเห็น ใจกว้าง มีความซื่อสัตย์และมีใจเป็นกลาง มีความเพียรพยายาม และมีความละเอียดรอบคอบ
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณวิทยากรคนพิเศษที่มาให้ความรู้กับนักเรียนของเราด้วยนะคะ นักเรียนสามารถรับชมบทเรียนเรื่องอื่นๆได้ทางช่องของคุณครูเก๋เพิ่มเติมได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับความรู้สนุกๆแล้วทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไม่น่าเบื่ออีกต่อไป